เบ๊นเอ้ยมึงทำอะไรวะ
มิกน้ำอ่ะ มิกให้มันได้ส่วนผสมที่ลงตัวจะได้รสชาติที่เจ๋งกว่า
โบราณชิบหายเลยเดี๋ยวนี้เขามิกผ่านแอปป่ะ Mixologist อ่ะ
แอป Mixologist
อิทแม็กโซโลจิ
ว่าพูดรอบสามนี่ผิดแน่เลยอะ
อิทแม็กโซโลจิ
นายกูว่าแล้ว
เอฟนี่ไงเอฟนี่เอฟ
ไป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 โอเคขอขอลองนะขอลองนะ ผู้หญิงดีกว่า
ดึงเธอขึ้นมาจะต้องทำยังไงดึงเธอนั้นฉันทำให้พังจะทำให้เธอมี
อร่อยจึง
นี่ไงเห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง
รู้ว่าง่าย เขาบอกว่าถ้า mix เสร็จแล้วโพสต์ลง Facebook อ่ะ ได้ ไอโฟน หก สามเครื่องด้วยนะ ได้ลุ้นนะ ขอสักหนึ่งมุกได้ไหม
ได้
ฮาป่ะ
อ่า
เอาฮาหัวที่ไปนะ
เออ
ฮาทั้งเพจ
เออ
ฮาคืน
เออ
จัดไป
นี่ไอโฟนหก นี่ไอโฟนหกพัน